นครธรรมเมืองศรีศรีสะเกษ
ขอเจริญพร
อันเป็นเขตแห่งธรรมนำวิถี
ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วัดป่าพิมลมังคลารามเป็นวัด ที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเป็นศูนย์รวมของ การเผยแผ่พุทธศาสนาแล้วก็ศูนย์รวมศิลปวัฒนธรรมของชนสี่เผ่าลาวเยอเขมรสวย ขอเรียนเชิญเจริญพรท่านคณะศรัทธาญาติโยม ที่ ประสงค์จะมายังวัดป่าพิมลมังคลาราม ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เดินทางมาโดยสวัสดิภาพ
ก่อนตั้ง องค์กฐิน สามัคคีระหว่างหมู่บ้านโนนแดงโนนม่วงอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมในตรงนี้อยากให้ท่านได้รับส่วนบุญ ปู่ย่าตายายหรือลูกๆหลานๆที่ล่วงลับไปแล้วก่อน ให้ได้รับส่วนบุญนี้ทุกท่าน
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ป้ายมูลนิธิ ของวัดป่าพิมลมังคลาราม ในวันที่ยี่สิบห้าด้วยนะครับก็ขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนและก็พี่น้อง ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจองผ้าไตร ในงานกฐินก็ในวันที่ยี่สิบสี่นั้นก็เป็นการฉลองเฉลิมฉลองใบหอมโปรดักชั่น
บ้านโนนแดงโนนม่วงเนาะครับได้จัดงานบุญกฐินเนาะครับ ก็มีพี่น้องเฮามารวมซอยกันหลายๆคนเนาะครับทั้งบ้านโนนแดงโนนม่วง บุญกฐินมื้อนี้ก็บุญกฐินส่วนรวมเนาะครับเอ่อบ่แม่นส่วนตัวพี่น้องเฮาก็ได้มาออกคนละ เอ่อรวมญาติผู้ละพัน สองพันผู้ละสี่ร้อย ห้าร้อยเนาะครับพี่น้องเฮาชาวบ้านโนนแดงโนนม่วงเฮาก็ถือว่าให้ความร่วมมือ
งานกฐินของวัดป่าพิมลมังคลาราม ก็จะจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาที่นี่วัดป่าพิมลมังคลาราม ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ
เป็นที่ให้ร่มเย็น หวนคืนอีกครั้งแผ่นพื้นธรณีที่เห็น งามโดดเด่น ให้เป็นศูนย์กลางแห่งธรรม งามโดดเด่น ให้เป็นศูนย์กลาง ที่เป็นบุญ